อาหารที่สั่งได้แล้วครับ เห็นแจ้งมาว่าคุณผู้ชายแพ้พริกไทยทางร้านของเราก็เลยไม่ได้ใส่มาให้ ยังไงทานให้อร่อยนะครับ เฮ้ย
นี่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยคะ รีบไสหัวไปเลยนะ ก่อนที่สามีฉันจะสั่งสอนแก ไอ้โรคจิต
ขอโทษครับ ตบกูทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ตบทีเดียวเป็นตัวอักษรเลยวะ เฮ้ยขนลุกเว้ย
พี่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะ ไม่กงไม่กินมันแล้วไอ้ร้านบ้าบอพวกเนี้ย
แต่ว่าพี่ยังไม่ได้กินสักคำเลยนะคะ แถมอาหารที่หนูสั่งไปก็ยังไม่มาเสิร์ฟด้วยอะค่ะ มันเสียดายนะคะ หนูว่าเรารอกินข้าวให้เสร็จก่อนค่อยกลับก็ได้ค่ะ
ฉันบอกให้กลับก็คือกลับไง ช่วงนี้กล้าต่อล้อต่อเถียง ถ้าฉันชี้นกก็ต้องเป็นนก ชี้ไม้ก็ต้องเป็นไม้ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ จะไม่ได้เหรอว่าตัวเองเคยโดนอะไรมา เดี๋ยวนะ มือโดนอะไร
พี่บอลคะไม่มีอะไรค่ะ
เอามานี่ เขียนบ้าเขียนบออะไรนะฮะ ช่างมันเถอะ กลับบ้าน
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าจะกลับแล้วเหรอครับ คือคุณลูกค้ายังไม่ได้ชิมอาหารฝีมือเชฟร้านเราเลยอะครับ ผมคงปล่อยคุณลูกค้ากลับไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าท้องคุณลูกค้ายังไม่อิ่มอะพอดีเป็นนโยบายร้านเราอะครับ
กูจะอิ่มหรือไม่อิ่มเนี่ย มันก็เรื่องกูเปล่าวะพนักงานเสิร์ฟกระจอกกระจอกแบบมึงเนี่ยมาเสือกเลย กลับบ้าน
เอ้ยแต่ว่า อาหารจานเนี้ยเป็น service จากทางร้านเรานะครับ แทนคำขอโทษเรื่องเมื่อกี้ครับ แล้วก็ค่าอาหารมื้อเนี้ยฟรีหมดเลยนะครับ
เหรอ โอเค งั้นกินก็ได้ กูไม่ได้เห็นแก่ของฟรีหรอกนะ เอามาวางดิ
เชิญนั่งเลยครับ
อืม อะไรวะเนี่ย
คุณเอาอะไรให้เขากินอ่ะ
อุ๊ปส์ สงสัยว่าพ่อครัวจะเผลอใส่พริกไทยลงไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง ทุกเมนูที่พี่สั่งอ่ะห้ามใส่พริกไทยนะ พี่แพ้
ครับ
พริกไทยเหรอ
นี่เขาจะเป็นอะไรไหมอะสามีฉันจะตายไหมอะคุณทำบ้าอะไรเนี่ย
เอาคุณก็คุณขอให้ผมช่วยเองอะ แต่คุณไม่ต้องห่วงเขาหรอกนะผมโทรตามรถพยาบาลให้แล้วแต่ถ้าคุณไม่รีบหนีไปตอนนี้คนที่จะเป็นอะไรไปคือคุณนะ นี่คุณ มีเวลาหนีแล้วอะรีบไปเถอะ
ค่ะค่ะฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่นะเยลลี่เยลลี่เยลลี่ ในที่สุด ผมก็เลิกกับอิชนีนั่นแล้วนะ แล้วไหนเมนูพิเศษที่ คุณอยากให้ผมชิม
ก็ นี่ไง
ครับ